เอาฝาปิดไว้แล้วพี่น้องบัดนี้ก็ท่ามันสุกเนาะจ้า คลิปนี้ ใส่ผงชูรสพี่น้อง พอแล้วเนาะบัดนี้เนาะ ว่าแซ่บมันคาวนี่พี่น้อง ล้างดีๆสองน้ำสามน้ำล่ะ ยายบ่ซิมดอกยายกะเอา เพราะว่ายายเคย ใส่ ส่ำนี้เนาะจ้ะปลาแดกอะ ใส่สองทัพพีแล้วเนาะน้ำยายก็เอาเกลือ ล้างเกลือ คั้น ที่ว่ามันติด ได้สามหมกพี่น้อง นี่มันคาวเนาะ นี่ยายใส่ตะไคร้ใบบักกูดยายสิมาตำใส่หลายๆเด้อพี่น้อง แก้คาว ปรากฏ นี่ ใบย่อ แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง จ้ะ ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากเพจ แม่ คนล่ะพี่น้องคน ใส่ผงชูรสพี่น้อง พอแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เอาหางตองมา เอาฝาปิดไว้แล้วพี่น้องบัดนี้ก็ท่ามันสุกเนาะจ้า คลิปนี้ เอาหางตองมา คนล่ะพี่น้องคน คนล่ะพี่น้องคน เวลาเนาะจ้ะ หม้อเดือดปัดปัดอยู่พี่น้อง ว่าสิได้จักสามหมกนี่ล่ะ นี่มันคาวเนาะ นี่ยายใส่ตะไคร้ใบบักกูดยายสิมาตำใส่หลายๆเด้อพี่น้อง แก้คาว ปลากด ใส่ผงชูรสพี่น้อง ห่อแล้วเนาะบาดนี้เนาะ มีผักอีตู ยายไปซื้อผักกาดเพิ่นกับต้นหอมเนาะจ้ะ ผักนี่ก็ล้างก่อนเด้อจ้า คนล่ะพี่น้องคน ว่าแซ่บปลาก็ใส่แล้วเกลือเฮาก็ใส่แล้วผงชูรสก็ใส่แล้ว ใส่ทุกอย่างแล้วก็ห่อเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้วพี่น้อง อันนี้หมกใหญ่ หมกใหญ่หมกใหญ่ ตำเครื่องแล้วแล้ว มีไข่ ยายมัก เอาหางตองมา นี่มันคาวเนาะ นี่ยายใส่ตะไคร้ใบบักกูดยายสิมาตำใส่หลายๆเด้อพี่น้อง แก้คาว ปลากด มื้อนี้ยายกับข้าวคั่ว คือเก่าล่ะจ้ะ มื้อนี้ว่าสิมาหมก ปลากด นี่ปลากด กับไข่ มาว่าแล้วก็มาตำหมักพริกก่อนเนาะจ้ะเนาะ จนหูว่ามันแจกข้าวได้พุ่นละเนาะจ้ะเนาะ มันนี่เครื่องของเขาเนาะจ้ะ นี่ มีปลาแดกมื้อแลงผู้ใดสิโชคดีเนาะก็ให้โชคดีสุผู้สุคนเด้อจ้า แล้วแล้วพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้วันเสาร์เนาะจ้ะเนาะปลาก็ใส่แล้วเกลือเฮาก็ใส่แล้วผงชูรสก็ใส่แล้ว ใส่ทุกอย่างแล้วก็ห่อเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ เวลาเนาะจ้ะ หม้อเดือดปัดปัดอยู่พี่น้อง ว่าสิได้จัก3หมกนี่ล่ะ แล้วแล้วพี่น้อง กับไข่ มาว่าแล้วก็มาตำหมักพริกก่อนเนาะจ้ะเนาะ อยู่กับปลาเนี่ยล่ะล้างออกดีๆพี่น้อง มันเป็นยางล้างออกดีๆแล้วก็เอาเกลือมาคั่นมาล้างออก ปลาก็ใส่แล้วเกลือเฮาก็ใส่แล้วผงชูรสก็ใส่แล้ว ใส่ทุกอย่างแล้วก็ห่อเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ คนล่ะพี่น้องคน ปลาก็ใส่แล้วเกลือเฮาก็ใส่แล้วผงชูรสก็ใส่แล้ว ใส่ทุกอย่างแล้วก็ห่อเนาะจ้ะเนาะบัดนี้ นางสีดา ซื้อเล่นเล่าซื้อ ยายพ้อง ฝากในเด้อจ้า ฝากติดตามให้ยายในเด้อจ้า ผักในกระล่างมันเด้อจ้า จ้ะ ฝากในเด้อจ้า ฝากเพจแม่อยู่กับปลาเนี่ยล่ะล้างออกดีๆพี่น้อง มันเป็นยางล้างออกดีๆแล้วก็เอาเกลือมาคั่นมาล้างออก ซื้อเข้ามาดอกจ้า ใส่เครื่องหลายๆแล้วพี่น้อง หมกปลากด คนล่ะพี่น้องคน มาว่าแซ่บ ได้3หมกพี่น้อง นางสีดา ซื้อเล่นเล่าซื้อ ยายพ้อง ฝากในเด้อจ้า ฝากติดตามให้ยายในเด้อจ้า มาบ่แซ่บให้ มาบ่แซ่บให้ แล้วแล้วพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง วันนี้วันเสาร์เนาะจ้ะเนาะ ปลาแดกย้ายใส่จัง